องค์กรภาคีทำดี โดยกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.และมูลนิธิทำดี ได้ร่วมจัดงาน รวมพลคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่ 9 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ เพื่อรวมพลังคนไทย แสดงความรักและถวายความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้แนวคิด ทำดีภาคปฏิบัติ พร้อมเปิดตัวครั้งแรกกับกิจกรรม 120 วินาที ทำดีที่พ่อทำ ก่อนเดินสายปลุกพลังคนไทยทำความดีทั่วประเทศ งานนี้นอกจากจะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้ว ยังขนทัพดารานักร้องนักแสดงมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำดีเพื่อพ่ออีกด้วย